ครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตต้นฟิโล Burle Marx นะครับ ที่ขยายพันธุ์ด้วยการแช่น้ำไว้ เนี่ยครับ หลังจากผ่านไปประมาณ สามสัปดาห์ครับ จะเห็นว่ารากเขามา เยอะแล้ว ที่รากขาวๆนั่นรากใหม่หมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับว่า ก่อน แช่น้ำกับ หลังแช่น้ำเมื่อผ่านมาประมาณสามสัปดาห์ แตกต่างกันเยอะแค่ไหน โอเคครับ ก็สำหรับผมนะวิธีดูว่าเขาพร้อมจะเอามาปลูกยังนะครับ ก็ผมจะดูประมาณรากเขาครับเขาครับ ผมจะดูประมาณ กะเอาอะครับ อ่ะมาดูง่ายๆ เนี่ยครับ ผมจะกะเอาก็คือสมมติว่าต้นเขาเท่านี้ใช่ไหมครับ คือรากใหม่เขาเนี่ยครับ กะเอาด้วยสายตาครับ แบบถ้ามันแบบกลมๆใช่ไหมครับ คือรากเขาจะมีปริมาณเท่ากับ เหมือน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 แบ่งต้นออกเป็นสามส่วนนะครับ เนี่ยหนึ่งสองแล้วก็สามใช่ไหมครับ รากเขาเนี่ยจะมีประมาณหนึ่งส่วน ก็คือมีเป็นกระจุกประมาณเมื่อเทียบกับกระจุกของต้นสามส่วนใช่ไหมครับ รากเขาจะกระจุกประมาณหนึ่งส่วน ผมก็จะมาปลูกลงกระถาง แล้วครับ หรือถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากปลูกเอาไปแช่น้ำต่อก็เขาก็อยู่ได้ครับ แต่เขาจะไม่ค่อยโตครับ เพราะว่าในน้ำมันไม่มีธาตุอาหาร เขาก็จะเนี่ยครับใบใหม่มาก็จะเล็ก แต่ถ้าทิ้งไว้นานๆใบเก่าก็จะร่วงครับ แล้วก็จะมีใบใหม่ เหมือนใช้ธาตุอาหารจากใบเก่าครับ เพื่อสร้างใบใหม่ แล้วก็ทิ้งใบเก่า ประมาณนี้ครับ มา เรามาปลูกกันเลย นี่เอาไว้ก่อน เนี่ยครับ วัสดุปลูกที่ผมใช้ก็จะมี <coughs> มะพร้าวสับ สามส่วนนะครับ แล้วก็เพอร์ไลท์หนึ่งส่วนนะครับ จริงๆที่ ผมใช้เพอร์ไลท์เพราะว่าที่ที่ผมอยู่ครับ ฝนจะตกค่อนข้างบ่อยครับ ผมเลยใช้ เพอร์ไลท์เพื่อ กันกระถางเขาตันนะครับ เมื่อกาบมะพร้าวสับย่อยสลายเดี๋ยวมันจะทำให้ น้ำระบายไม่ดีครับ ผมเลยใช้เพอร์ไลท์ โอเค เรามาปลูกกันเลยดีกว่า เนี่ยครับจาก พอเราได้กาบมะพร้าวสับสามส่วนเพอร์ไลท์หนึ่งส่วนแล้วผมก็จะผสม คลุกเคล้ากันเลย จากผสมวัสดุปลูกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็จะ ใส่วัสดุปลูกไปในกระถางครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของกระถาง กระถางนี้ผมใช้ห้านิ้วนะครับ จริงๆใช้เล็กกว่านี้ก็ได้ครับ แต่ผมมีตอนนี้เล็กสุดเท่านี้ก็เลยใช้ห้านิ้ว ใส่ไว้ครึ่งนึงใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็นำต้นเขามา วาง แป๊บนึงผมไม่ค่อยถนัดครับแต่ผมปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับว่าเสร็จแล้วเป็นยังไง แต่ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะครับเพราะรากเขาเป็นราก เพิ่งออกมาใหม่ครับต้องใส่วัสดุปลูกไปเบาๆครับ โอเคครับเดี๋ยวมาถ่ายตอนใส่วัสดุปลูกเสร็จแล้วเลย โอเคครับหลังจากผมปลูกเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ อ๋อผมจะแนะนำเพื่อนๆอย่างครับเวลาเรา ปลูกหรือว่า เปลี่ยนกระถางนะครับ ผมจะแนะนำให้ทำตอนเย็นนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำตอนเช้าเขาอาจจะเฉาได้ครับเพราะว่ากลางวันอากาศจะร้อน แต่ถ้าเราทำตอนเย็นเขาจะมีเวลาปรับตัวครับตั้งแต่กลางคืนจนถึงตอนเช้าครับ เขาจะมีเวลาเขาปรับตัวครับ อันนี้รวมถึงการอบด้วยนะครับการอบก็ควรจะ เอาออกจากถุงตอนเย็นเหมือนกันครับ โอเคมาต่อกันเลยว่าจากนั้นนะครับหลังจากผมใส่วัสดุปลูกเสร็จผมก็จะใส่ปุ๋ยครับปุ๋ยที่ใช้ก็จะเป็น นี่ครับปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสก็ ใช้ตามฉลากเลยครับ ใส่ ผมจะใส่ขอบขอบกระถางนะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จจากนั้นก็ รดน้ำตามเลยครับรดน้ำให้ชุ่มเลยครับ นี่ครับรดน้ำ ให้ชุ่มเลยนะครับ จากนั้นก็ เอาไปไว้ที่ร่มลำไรครับหรือว่าจะไว้ที่เดิมกับที่เราแช่น้ำก็ได้ครับ จากนั้นก็ดูแลปกปกแบบดูแลปกติเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาไปเลยไว้กับเพื่อนๆเขา นี่ก็คือเพื่อนๆเขานะครับอันนี้ผมขยายพันธุ์พร้อมกัน โอเคเดี๋ยวเราไปดูต้นที่อยู่ในถุงอบเลยนะครับว่าเราจะทำยังไง โอเคครับนี่ก็ถือ มาถึงเจ้าต้นที่เรา ขยายพันธุ์แบบอบควบแน่นใส่ถุงแล้วนะครับ อ่าเราก็จะมา ก่อนอื่นนะครับเวลาก่อนที่เราจะออกนะครับเออวิธีของผมนะครับผมจะเปิดถุงเขาทิ้งไว้ก่อนครับประมาณวันหนึ่ง เพื่อให้เขาปรับ สภาพอะครับเพราะว่า เหมือนเขาอยู่ในถุงความชื้นเขาจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่เราไม่รู้ว่าความชื้นข้างนอกเท่าไหร่ถ้าแบบ ตอนยิ่งเราทำตอนกลางวันอย่างเงี้ยมันจะต่างกันมากแล้วไม้มันจะเฉาครับมันจะเหี่ยวนะครับ แต่ถ้าวิธีที่ผมใช้ก็คือผมจะเปิดถุงตอนเย็นของเมื่อวานครับ แล้วมาวันนี้ตอนเย็นผมถึงจะเอาเขาเขาออกจากถุงนะครับ โอเคคราวนี้เรามาดูสภาพต้นกันดีกว่าครับ เอ จะเห็นว่าเขามีใบใหม่มาใบหนึ่งนะครับ ซึ่งวิธีดูว่าเขาออกจากถุงได้ยังนะครับ จะมีที่ผม ใช้ก็มีสองวิธีก็คือหนึ่งก็คือดูก้นกระถางครับว่ามีรากหรือเปล่า อันนี้ไม่พบนะครับ เพราะผมใช้กระถางใหญ่แล้วก็ต้นเขาเล็กก็จะนานนะครับ กว่าจะเห็นรากที่กระถาง ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ยอดครับ ถ้ายอดเขาเดินก็แสดงว่ารากเขาเริ่มมาแล้ว เนี่ยครับวิธีดูจากยอดแล้วก็เราก็ลองจับดึงดู ดึงดูเห็นไหมมันจะมีมันจะตึงมือครับ เพราะว่ารากเขาเกาะอยู่ อย่าดึงแรงนะครับ อันนี้แค่ดึงเบาๆดูว่ามัน เหมือนดึงเบาๆแล้วมีแรงต้านแสดงว่าเขา รากเขาออกมาแล้วครับ จากนั้นก็ทำเหมือน ต้นแรกเลยครับ ก็คือใส่ปุ๋ยครับ ปุ๋ยที่ใช้ก็เป็นปุ๋ย เหมือนกันนะครับ ก็คือ ออสโมโคสละลายช้าใส่ขอบกระถางครับ ถ้าเราไปใส่ตรงโคนบางที ปุ๋ยมันเค็มมาครับ ถ้าไปโดนรากเขาเดี๋ยวรากเขาก็เกิดความเสียหายได้ครับ จากนั้นก็ เหมือนเดิมเลยครับรดน้ำรดให้ชุ่มเลยนะครับ รดน้ำ รดให้ชุ่มเลย จากนั้นก็ เอาไปไว้กับ เพื่อนๆเขาได้เลยนะครับ เออ จากนั้นก็ดูแลปกติเลยครับ นี่ครับก็จะเป็นเพื่อนๆเขาที่ขยายพันธุ์พร้อมกันนะครับ เอ่อต้นพวกนี้ที่ผมขยายพันธุ์ผมเอาไว้ใน ตู้อบนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตู้อบ นี่ครับ มันเยอะครับ ผมก็เลยเอาไว้ในตู้อบ เพราะว่าถ้าใส่ถุงก็คงใช้หลายถุง ก็เลยใช้ตู้อบ โอเคเจ้าต้นพวกนี้ผมก็เอาเอาออกมาก่อนเขาวันเดียวเองครับ โอเคนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ มี ข้อ สงสัยหรือคำถามอะไรก็สามารถถามเข้ามาได้ใน Facebook หรือใน Instagram ก็ได้นะครับ ผมจะ ตอบหมดครับ แล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยครับ แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย